สวัสดีครับ ผมอาร์ตจาก ARTY DIY นะครับ กลับมาพบกับผมอีกสักหนึ่งคลิปครับ แน่นอนครับวันนี้ที่ท่านเห็นนะฮะ จะเป็นเครื่องเจียร์ไร้สาย 4 นิ้วนะครับ จากทางแบรนด์ MASARU ครับ ชื่อรุ่น SCG-605 ครับ แน่นอนครับตัวนี้อยู่ในซีรีส์ 20 โวลต์ Power Turbo นะฮะ นั่นหมายความว่าตัวนี้ปรับปรุงใหม่อย่างหมดจดเลยครับ ดีไซน์ใหม่นะฮะ สวยเก๋อย่างแน่นอน ตัวนี้นะครับ เคลมไว้รอบสูงสุดที่ 9,000 RPM นะฮะ ขนาดใบตัด 100 มิลลิเมตรหรือว่า 4 นิ้วนั่นเอง ที่สำคัญเป็น Brushless Motor ครับ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นด้านข้างกล่องที่เขาเขียนรายละเอียดเอาไว้นะครับ ก็จะบอกประมาณนี้นะฮะ แล้วก็จะมี accessory ภายในกล่องนะครับว่ามีอะไรบ้างนั่นเองนะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นด้านหลังกล่องกระดาษฟูกของเขานั่นเองนะฮะ ก็จะมีเขียนกันว่ากันกระเด็นปุ่มฟังก์ชันนะครับ ความเร็วนะฮะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูด้านในกันเลยดีกว่านะครับ ตัวรุ่นใหม่ที่เป็น Power Turbo นะครับ จะเป็นกล่องรูปแบบนี้กันเกือบหมดแล้วนะครับสำหรับแบรนด์ MASARU นะฮะ แน่นอนครับตัวนี้มันออกแบบให้หิ้วได้ 2 ด้าน คือด้านนี้นะครับหิ้วแบบด้านบน กับด้านนี้ครับหิ้วแบบ suitcase หรือกระเป๋าเดินทางนั่นเองนะครับ และที่สำคัญนะฮะตัวนี้เป็นพลาสติกเกรด PP นะครับโพลีโพไพลีนนะครับแข็งแรงเหนียวทนทานนะครับกันกระแทกได้ดีกว่าเคยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ฮะจะเป็นตัวโลโก้ของทางแบรนด์เขาครับ ตัวนี้เป็นงานสกรีนแล้วนะฮะไม่ใช่งานสติกเกอร์นะครับเป็นสกรีนมาจากโรงงานเลยก็ถือว่าสวยงามดีครับ ที่สำคัญตัวนี้นะฮะยังสามารถ stack ได้เอามาซ้อนกันได้นะครับนี่ฮะเมื่อเปิดมาแล้วด้านในครับ อันดับแรกแน่นอนจะเป็นตัวคู่มือการใช้งานนะครับ แล้วตัวนี้นะฮะก็จะเป็นใบลงทะเบียนรับประกันสินค้าออนไลน์นะครับสามารถสแกน QR code เพื่อลงทะเบียนรับประกันได้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นการ์ดบางใบนะเท่าที่ผมดูนะ ถือว่าวัสดุดีเลยนะครับ หนาใช้ได้ แต่การ์ดบางใบก็จะเป็นการใส่แบบ basic แบบนี้นะครับ ใช้สกรูสี่แฉกอย่างนี้นะครับ ไม่ได้มีอะไรหวือหวาเป็นพิเศษ อันดับที่ 2 ครับ เป็นใบกระดาษทรายหลังแข็งนะครับ เอาไว้พวกขัดไม้ขัดเหล็กขัดอะไรได้หมดเลย แล้วแต่เราจะขัดเลย อันดับที่ 3 เป็นใบตัดครับตัว 100มิลลิเมตรขนาด diameter จะเป็น 107มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็หนา 1.2มิลลิเมตรครับ เป็นตัว handle นะครับ ตัวนี้จะเป็น PP ผสม ABS นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเหล็กเอาไว้เปลี่ยนใบนะครับ หรือว่าประแจเปลี่ยนใบนั่นเองนะครับ เป็นตัวเครื่องชาร์จครับ MASARU ตัวนี้ขนาด 21 โวลต์ 1.5 แอมป์นะครับ แล้วก็นี่ครับ เป็นแบตเตอรี่ตัว Power Turbo ครับ เป็น 20 โวลต์ Power Turbo 4 แอมป์ hour ครับ ชื่อรุ่นก็แน่นอนครับ ตัวเดิม PTB 2040 Lithium Ion นั่นเองครับแล้วถัดมาสุดท้ายครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่องเจียร์ของเรานะฮะ งั้นเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์วัสดุและ material กันครับ อันดับแรกเลยนะฮะ ผมเอาที่เรื่องรูปทรงก่อน มันกระทัดรัดจับถนัดมากๆครับ ตัวนี้นะผมมองว่าเหมาะสำหรับคนที่มือเล็กๆ หรือเหมาะสำหรับคุณผู้หญิงนะครับ เพราะว่าตัวนี้นะฮะดีไซน์ของเขาออกมาให้รูปแบบเพรียว กระชับกระทัดรัดมากๆครับ สังเกตดูนะ มือผมจับไปเนี่ยรู้สึกว่าตัวเครื่องเจียร์เนี่ยมันดูเล็กไปเลยนะ แล้วก็วัสดุและ material นะครับก็จะเป็นพลาสติก PA6 GF30 ครับแน่นอนเหนียวทนทานและทนความร้อนได้ดี เหมาะสมเป็นอย่างยิ่งสำหรับการใช้งานเครื่องเจียร์ที่ต้องอยู่กับสะเก็ดไฟเยอะๆครับ แล้วก็ตัว grip ตัวนี้นะฮะจะเป็นยาง TPU ไม่ได้นิ่มมากนะฮะแต่มีความหนึบอยู่นะครับก็ถือว่าทำให้มี traction ในการจับได้ดีนะครับจับแล้วโอเคเลยที่เป็นตัวยางสีดำนะจะเป็น grip TPU ทั้งหมดเลยนะครับทั้งสองฝั่งเลยนะฮะดีไซน์ถือว่าโอเคนะครับตัดสลับเส้นสายกับตัว body ที่เป็นสีน้ำเงินกรมท่าตามสไตล์แบรนด์ของเขาอยู่แล้วเนี่ยถือว่าโอเค ตัว TPU จะลามมาถึงตรงนี้เลยนะฮะก็ถือว่ามี grip มีอะไรที่ดีมากๆเลยครับแล้วก็จะมีลวดลายประมาณนี้ครับก็ออกแนวเหมือนกับหกเหลี่ยมรังผึ้งนะโดยประมาณนะครับประมาณนี้เลยสวยๆแปลกตาดี แล้วถัดมาตรงนี้ครับก็จะมีปั๊มลึกคำว่า brushless นะฮะบ่งบอกว่าเป็น brushless motor นั่นเอง และยังมีปั๊มคำว่า BL ตรงนี้อีกนะครับและตัวนี้นะฮะจะเป็นช่องระบายอากาศของตัว MCU บอร์ดวงจรครับมีทั้งหมด 5 รูนะฮะน่าจะทั้ง2ฝั่งเหมือนกันโอเคแล้วก็ยังมีตัว TPU ตัวนี้นะครับที่แซมสลับมาเป็น texture ลวดลายนะครับกันเลี่ยน อันนี้ถือว่าดูดีนะฮะแล้วก็ดูแบบว่ามันมีราคาขึ้นมาอีกระดับหนึ่งครับแน่นอนมันทำอย่างเงี้ยมันดีกว่าตัวพลาสติกล้นๆอยู่แล้วครับมันดูดีเลยสล็อตใส่แบตเตอรี่นะครับก็ถือว่ามีการให้ตัวได้หน่อยนึงแต่ไม่มากครับก็ถือว่ายังดีที่ยังให้ตัวได้นะก็เวลาใช้งานที่มันเกิดการสั่นสะเทือนครับมันก็จะมีการ absorb ตัวนี้ไปนะครับลดแรงสั่นสะเทือนนั่นเองนะครับงานประกอบผมถือว่าโอเคนะครับแนบดีสนิทดีใช้ได้ครับยิ่งมาตัวด้านบนตัวนี้แทบไม่เห็นเลยนะ โอเคครับงานประกอบตัวนี้MASARUตัวนี้ทำดีครับงานประกอบใช้ได้โอเคครับถัดมาที่ตรงสวิตช์ครับแน่นอนตัวนี้เป็นสีแดงนะครับไม่มี safety ครับมันสามารถกดได้เลยนะ แล้วตัวนี้ผมว่าไปทำหน้าที่ล็อกสวิตช์แทนแน่เลยล็อกสวิตช์จริงๆด้วยครับสวิตช์ที่เป็นแบบนี้นะครับได้อย่างเสียอย่างได้ตรงที่มีความสบายในการใช้งานเรื่องเจียยาวๆนะครับแต่ถ้าท่านที่ใส่แบตอยู่นะครับแล้วเวลาจะเปลี่ยนใบหรืออะไรก็ตามแต่ผมแนะนำถอดแบตเตอรี่ก่อนนะครับป้องกันไว้ก่อนนะครับถัดมาที่ตัวโลโก้แบรนด์ครับตัวนี้ผมบอกเลยงานโคตรดีฮะเป็นปั๊มนูนนะฮะยี่ห้อของเขามาซารุนะครับตัดสลับด้วยเส้นสายสีขาวแบบนี้ลวดลาย front แบบนี้สวยงามมากๆครับถัดมาที่ด้านนี้ก็จะเป็น nameplate ของเขานะครับก็จะเป็นชื่อรุ่นนะครับ MASARU SCG-605 นะครับ Serial Number ในการลงทะเบียนรับประกันนะครับแล้วก็จะบอกรอบการใช้งานนั่นเองนะครับหัวกะโหลกด้านบนนะครับแน่นอนเป็นวัสดุอลูมิเนียมนะครับเพื่อช่วยในการระบายความร้อนของตัวมอเตอร์นั่นเองนะครับแล้วก็จะมีตัวระบายอากาศเป็น4รูนะฮะรูปร่างเหมือนก้างปลาแบบนี้เลยสวยงามเอาเป็นว่าถ้ามองกันดีๆนะรูปทรงเขาคล้ายๆตัวปลาเหมือนกันนะครับก็สวยนะฮะใช้ได้เลยผมชอบตรงที่มันเล็กกระทัดรัดนี่เองครับตัวกะโหลกเป็นอลูมิเนียมก็จะไม่มี texture อะไรแล้วครับก็มีแค่ประมาณนี้ที่เป็นร่องแบบนี้นะฮะแล้วก็ตัวปุ่มล็อกใบนะครับปกติจะอยู่ด้านข้างใช่ไหมแล้วก็เป็นกลมๆแต่อันนี้เป็นแบบสี่เหลี่ยมนะครับประมาณนี้ถือว่าสวยนะการล็อกใบของเขาอยู่ด้านนี้กดง่ายๆครับแล้วก็ตรงนี้นะฮะก็จะมีรูระบายอากาศอีก2รูใหญ่ๆแล้วก็ด้านล่างตรงนี้อีก4รูนะฮะเสียงเฟืองดอกจอกของเขา ถ้าหมุนแบบอย่างนี้นะฮะก็ยังพอมีเสียงอยู่บ้างนะครับ ซึ่งเป็นปกติของตัวเครื่องเจียร์ที่ต้องขับเคลื่อนผ่านตัวเฟือง 90 องศา หรือว่าเฟืองดอกจอกตัวนี้นะฮะจะทำให้เงียบเลย เงียบกริบมันคงเป็นไปไม่ได้ มันจะไม่เหมือนพวกมอเตอร์ขับตรงนะฮะงั้นเดี๋ยวเรามาใส่แบตฟังเสียงกันครับ โดยแบตที่ใช้ผมจะใช้จากเซ็ตเขาเลยนะครับ 20 โวลต์ Power Turbo ตัวนี้ครับ เพราะว่าที่โหมดครับโอเค ในส่วนนี้ผมได้ลองคร่าวๆแล้วนะครับ มีการจำโหมดเดี๋ยวผมจะลองให้ดูอีกทีนะครับ จะอยู่ที่เกียร์2นะ แล้วผมจะทิ้งไว้แบบนี้นะครับ รอให้ไฟมันดับนะครับ ไฟดับแล้วนะครับ ทีนี้เรามากดดูอีกทีครับ เห็นไหมครับ ก็ยังอยู่ที่เกียร์2เหมือนเดิมนะ อันนี้ก็ถือว่ามีการจำโหมดครับสำหรับตัว 605 ตัวนี้ถือว่าดีมากๆครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันแต่ละเบอร์ครับ อันดับแรกเลยครับ มี soft start นะครับ soft start จะเริ่มตั้งแต่รอบกลางมารอบสูงครับ จะไม่ได้เริ่มจากรอบช้าเลยนะ มันจะวืดขึ้นมาอย่างนี้ มันไม่ใช่แบบวืดอย่างนี้ฮะ ประมาณนี้ แบบนี้เลยเรียกว่ารอบกลางขึ้นมาสูงครับ รอบเกียร์หนึ่ง นุ่มนะ เสียงเฟืองโอเคเลย รอบเกียร์สองครับ มีดังแค่นี้ผมถือว่าปกติมากเลยนะครับสำหรับตัวชุดเฟืองของเขานะครับ เกียร์สามครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาวัดรอบตัวนี้กันครับ ว่ารอบแต่ละเบอร์เนี่ยได้ความเร็วเท่าไหร่กันบ้างนะครับ มาฮะเดี๋ยวผมจะเริ่มวัดรอบนะครับ ที่เกียร์หนึ่งก่อนนะครับ นี่นะครับ รอบค่อนข้างนิ่งนะฮะสำหรับตัวนี้เกียร์หนึ่งได้อยู่ 3,662 RPM ครับ เกียร์สองครับ เกียร์สองได้ไป 4,945 RPM ครับ และเกียร์สามครับ เกียร์สามนะครับจะอยู่ที่ประมาณ 7,128 RPM ครับ เดี๋ยวเราจะลองกับเหล็กกล่องนะฮะหนาขนาด 1.5 มิลลิเมตรนะครับ ใบที่ผมใช้เนี่ยจะเป็นใบของเขานะครับ จากทางมาซารุเองเลยนะครับ สบายครับ ใบของเขาที่ให้มานี่ค่อนข้างคมนะครับ แม้จะเป็นครั้งแรกที่เราลงมือตัดนะฮะใบยังไม่ได้ผ่านการใช้งานนี่ก็ยังถือว่าใช้ได้นะฮะ สบายครับ งานตัดนี่ไม่น่ามีปัญหาสบายเลย ประสิทธิภาพการตัดใช้ได้เลยนะฮะโอเคเลยครับใบแถม เดี๋ยวเรามาลองเหล็กที่มันหนาขึ้นนะครับ ตัวนี้แน่นอนที่ผมเคยใช้ประจำนะ เป็นเหล็กงัดยางนะครับ ขนาดอาจจะไม่ได้ใหญ่มากนะครับ แต่เรื่องความเหนียวของเหล็กเนี่ยมีอยู่แน่นอนครับ เดี๋ยวเรามาลองกันดูครับ สบายสบายนะฮะ ตัดดีเลยนะ แล้วก็เสียงนิ่มด้วยนะครับ ใครที่ว่าใช้แล้วตัวนี้ไม่แรงนะ ผมว่าไม่จริงนะ ผมว่ามันแรงนะ เพียงแต่ว่ามันเงียบครับ เราอาจจะเคยชินกับตัวเสียงที่มันดังๆนะฮะ ประมาณนั้นเลยคิดว่ามันแรงกว่านะครับ แต่จริงๆแล้วการใช้งานเนี่ยผมถือว่ารอบที่ให้มาเนี่ยเพียงพอเลย งั้นเดี๋ยวเราไปลองเหล็กปล้องอ้อย 12 มิลลิเมตรกันครับ เสียงนิ่มมาก สบายฮะนะครับ สบายครับนะ โดยผมจะใช้ใบเจียตรงนี้นะฮะ ก็คือขัดคราบสนิมออก ยังไงผมว่ามันออกง่ายอยู่แล้วนะฮะ อาจจะเจียให้มันออกไปพอสมควรพอเหมือนกันนะครับ ประมาณนี้ โอเค ลองดูโดยการเจียผมจะใช้แค่เบอร์2นะครับ นี่นะฮะ เบอร์2โห โคตรเงียบครับ โอ้สบายอ่ะ ดูดิขาวว่องเลยนะตอนนี้ โดยตรงนี้นะมันตรงอยู่ใช่ไหมฮะ เดี๋ยวผมจะเจียให้มันกุดลงไปนิดนึงนะ ผมจะเจียให้มันกุดไปประมาณสัก 45 องศาโดยประมาณนะครับ เสร็จแล้วฮะ สังเกตนะฮะผมเจียลงไปประมาณ 45 องศานะ รวดเร็วมากเลยครับ เยี่ยมจริงๆนะตัวนี้ และที่สำคัญนะครับ MASARU SCG-605 ตัวนี้งานเจียผมได้ลองแล้วนะเอ้ยกลายเป็นว่ารอบมันไม่ตกจริงๆฮะ รอบมัน constant เนี่ยค่อนข้างนิ่งเลยนะฮะ อาจจะมี drop แค่นิดเดียวนะฮะ แต่มันไม่ได้ดึงแรงจนเห็นได้ชัดว่ารอบมันตกจนใช้งานไม่ได้นะ แต่ตัวนี้นะประทับใจมากๆครับ ถือว่ารอบทำได้ดีนิ่งเลยนะฮะโอเค เยี่ยมมากๆครับเอาละครับเดี๋ยวเรามาสรุปกันนะครับสำหรับเครื่องเจียไร้สายจากทางแบรนด์ MASARU รุ่น SCG-605 ตัวนี้กันนะครับ ผมบอกเลยประสิทธิภาพตัวนี้นะทำให้ผมได้ประทับใจมากๆครับ ผมรู้สึกว่าว้าวเลยนะ ว้าวแรกเลยนะฮะก็คือเรื่องของ body นะฮะตัวนี้ผมบอกเลย body เขาเนี่ยจับถนัดกระชับกระทัดรัดมากๆครับ ถือว่าทำงานได้ดีเข้ามือเป็นอย่างมากเลย ตัวนี้เหมาะเลยนะครับสำหรับคุณผู้หญิงนะฮะคุณพ่อบ้านแม่บ้านนะครับที่มือเล็กๆนะ เพราะว่าสรีระศาสตร์นะฮะถ้าเป็น body ประมาณนี้ มันจะทำให้เราเนี่ยควบคุมตัวเครื่องได้ดีกว่าตัว body ใหญ่ๆนั่นเองครับ และแบตเตอรี่นะฮะ Power Turbo ของเขานะวันนี้ที่ผมใช้ไปนะครับ สังเกตดูไม่ลดสักขีดเลยนะฮะถือว่าแบตเตอรี่อึดมากๆครับ ก็ดีกันคนละแบบนะครับ ตัว 600 ก็ดีอีกแบบหนึ่งตัว 605 ก็ดีอีกแบบหนึ่งสามารถเลือกใช้ได้ตามความเหมาะสมได้เลยครับ ก็ในตัวนี้นะฮะจะมีทั้งหมด 3 ออปชันที่ทาง MASARU จำหน่ายนะฮะผมจะไม่รวมออปชันที่ 4 ที่จะไปรวมกับตัวสว่านตัว 105 นะ ตัวนั้นมันเป็นเหมือน Special Option นะครับ เอาออปชันหลักๆแล้วกัน อันแรกครับเป็นตัวเปล่านะฮะตัวนี้จะราคาอยู่ที่ประมาณ 700 XX เท่านั้นเองครับ และออปชันที่ 2 อย่างที่ผมได้นำมารีวิวตัวนี้นะฮะจะเป็นแบตเตอรี่ 1 ก้อนนะฮะราคาจะอยู่แค่เพียง 1,300 XX เท่านั้นเองครับ และออปชันสุดท้ายเป็นตัว Full Option ตัวเต็มนะฮะจะได้แบตเตอรี่เพิ่มมาอีก 1 ก้อน นั่นคือราคาเพียง 1,800 XX เท่านั้นเองครับ เอาเป็นว่าถ้าใครที่สนใจนะฮะพิกัดสั่งซื้อที่รายละเอียดคลิปเช่นเคยนะฮะหรือว่าจะสั่งซื้อที่ YouTube X Shopee ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะฮะขอบคุณมากที่เข้ามารับชมและกดติดตามกัน ถ้าผมผิดพลาดประการใดกราบขออภัยณที่นี้ไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมและเครื่องเจียไร้สาย 4 นิ้ว MASARU รุ่น SCG-605 ตัวนี้ขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ